โย สวัสดีฮะชาว YouTube ทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย Shuriken นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็นะเหมือนเดิมฮะ จะมากินมาม่า เกาหลีนั่นเอง ก็เป็นมาม่าซอง5บาท ผมเคยกินแล้วแต่ยังไม่หลาบจำนะ แต่ตอนนั้นกินแค่ซองเดียว แต่รอบนี้มา5ซองแล้ว อันนี้ซื้อมาเป็นแพ็คนะผู้ชมมาแพ็คหนึ่งก็บรรจุอยู่ได้ นี้5ซองก็ซอง5บาท <coughs> นะอันนี้ก็อยู่ในช่วงราคาลดนะผมไปซื้อก็ 45 บาทนะแพ็คหนึ่งนะ ก็เป็นมาม่านะฮะ รส ไก่เผ็ดเกาหลีแบบแห้งนั่นเองนะผู้ชมนะก็จะประมาณนี้นะฮะ ขายตามท้องตลาดนะฮะร้านค้านะทั่วๆไปนะ เผ็ดอร่อยสไตล์เกาหลีนะ นะฮะ ของอะไรนะนิชชินนั่นเองครับผู้ชมนะก็เป็นของ นิชชินนะฮะเขาไม่ได้จ่ายนะแต่แค่อยากจะมาลองกินอะไรแบบนี้นะฮะนะวันนี้ก็จัดไป5ซองแล้วผู้ชมเดี๋ยวก็มาแกะเลยว่า มันเป็นยังไง นะฮะ ไป โอ้ท่านผู้ชมดูดิ นี่ฮะ นี่เลยฮะท่านผู้ชมโคตรเยอะเลยอ่ะ อันนี้ขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเอาไปทิ้งถังขยะเนี่ยก็จะประมาณนี้รูปร่างหน้าตานะผู้ชมนะนี่เลยฮะ นะอร่อยแบบสไตล์เกาหลีก็ น่าจะของไทยมั้งครับนะฮะผม เข้าใจผิดไว้ก็ต้องขออภัยนะมันเหมือนของเกาหลีนะว่ามันมีภาษานะของเกาหลีด้วยฮะไปเดี๋ยวก็จะมาเริ่มกินกันเลยฮะมาม่าเกาหลีนั่นเองนิชชินดีกว่ามันชื่อว่านิชชินใช่ไหมล่ะขอดูโลโก้หน่อย นิชชินปะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยกินทั้งหมด5ซองนะพี่ผมว่ามันจะได้เยอะเปล่าวะต้มทั้งหมด5ซองเลยทีเดียวนะปะเดี๋ยวก็มา ดูกันตอนกินแล้วว่ามันจะเป็นยังไงฮะปะลุย ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวก็มาแกะเลยฮะมาแกะนะฮะ เนี่ยซองแรกฮะวางบนจานละ พวกเครื่องนี่ก็เอาวางตรงนี้ก่อนนะผู้ชมนะยังไม่บรรเลงนะเพลงรักนะผู้ชมนะ ใส่ไปให้หมดเลย แล้วก็อีกซองหนึ่งนะฮะ นี่ ซองที่สองนะผู้ชม โอ้ใหญ่เหมือนกันนะผมว่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เครื่องปรุงมันก็จะเป็นประมาณนี้ ในเครื่องปรุงส่วนน้ำมันของมันก็จะเป็นประมาณนี้ <coughs> ผมรับรองว่าหมดแน่ผมกินหมดแน่นะ แต่ขออนุญาตอาจจะช้าไปหน่อยนะ แกะยากเว้ย นะ ของอร่อยมันก็แบบนี้นะมันต้องใช้ความพยายามอะ ไป นี่สุดยอดไปเลยครับน้องๆนะฮะ ลองไปหาซื้อกันได้นะน่าจะอร่อยนะซองละ5 บาทเองนะ ก็ถูกอยู่นะ นี่ ปะเดี๋ยวก็ไปเริ่มบรรเลงอะ กินกันเลย ลุย เรียบร้อยนะผู้ชมมาจากนั้นก็ปรุงรสเข้ากับเส้นนะผู้ชมนะเส้นปริมาณเส้นก็ได้เยอะนะผู้ชมนะ คือแม่งเยอะจัดๆเลยอะเยอะกว่าซอง45 บาทซองเนี่ยที่เป็นของเกาหลีอะจากนั้นก็ใส่น้ำมันก่อนนะผู้ชมนะ นี่เทลงไปเลย อีก <laughs> อีกซองหนึ่งครับผู้ชมนะ ค่อยๆไปนะค่อยๆนะเดี๋ยวได้กินนะฮะ ท่านผู้ชมซื้อลองซื้อนะผู้ชมนะอร่อยยังไงก็บอกกันด้วยนะผมเคยกินแล้วเนาะมันก็หวานๆเนาะออกหวานๆเผ็ดๆหวานๆนะ ใส่ไปทั่วเลยผู้ชม ให้ทั่วๆเลยน้ำมัน ไอ้นี้มันไม่มีสาหร่ายนะผู้ชมนะมีแต่น้ำมันแล้วก็ เครื่องปรุงของมันนี่เลยสุดเด็ดก็ครั้งนี้นี่แหละ พริกเครื่องปรุงพริกของมัน นะฮะ นี่เลยครับผู้ชมเยอะจัดๆนะฮะ มีงาด้วยผู้ชมนะมีไอ้งาขาวๆอะนะ ค่อยๆครับผู้ชมค่อยๆฮะ จัดไปแบบ double เลยฮะ ไอ้ปกติผมกะว่าจะซื้อกินแบบว่าไอ้ซอง45 บาทที่มันเป็นแพ็คอะที่มันเป็นรูปเป็ดอะผมว่าผมจะซื้อมากินนะแบบแพ็คหนึ่งผมไว้แบบว่างบผมมันไม่พอก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า 48 บาทคุ้มว่ะราคา 48 บาทนะ พูดผิดนะเมื่อกี้บอกว่า 45 นะฮะไม่ใช่ฮะ48 บาทนะแพ็คหนึ่งอะ ร้านนั้นมันลดผมก็เลยมาซื้อไอ้เนี่ย มาแดกเฉยซื้อมากินแดก <coughs> ก็เลยอยากจะถ่ายให้เป็นความทรงจำอะ ที่ดีต่อทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฮะแล้วก็มาเม้นอะไรบ้างนะผู้ชมนะ คลิปผมมันจะได้ไม่ล้างนะผู้ชมจากนั้นก็ เดี๋ยววางตรงนี้ก่อน เดี๋ยวก็ จากนั้นก็เราก็จะคนนะผู้ชมนะจะคนให้เข้ากัน งานนี้เอาวะ เฮ้ย อือหือ จานผมมันเล็กไปนะผู้ชมนะ จานมาม่าเกาหลีผมเล็กไปวะ อือหือดูดิฮะ โคตรเยอะเลยนะผู้ชมเยอะจัดๆเลยดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชมนะนี่ก็นะฮะ รอแดกอย่างเดียวนะพร้อมที่จะแดกนะครับผู้ชมนะนี่มาม่าเกาหลี นะฮะนิชชินนั่นเองฮะ ร้อนนะฮะจับแล้วก็ร้อนๆอยู่นะผู้ชมเดี๋ยวก็มาแดกเลย นะฮะสนใจมากินด้วยกันได้นะ อร่อยครับผู้ชมนะร้อนๆด้วย เผ็ดไหมก็มีบ้างนะ ผมกินเผ็ดจนชินอ่ะ โคตรอร่อยเลย นะผู้ชมโคตรอร่อยเลย นะเส้นเหลือง นะ ออกแดงๆนะมันอาจจะไม่เข้มเท่าซอง45ซอง45บาทที่เป็น ซองใหญ่ๆนะแต่อันนี้มันก็ จางๆหน่อย อร่อยดีท่านผู้ชมอร่อยดีไปหาซื้อกันได้ เผ็ดๆหวานๆนะ จากที่เราได้กินของรสหม่าล่ากับรสธรรมดาแบบเนี้ย เพราะ รสธรรมดาแบบเนี้ยอร่อยสุดละรสไก่แหละผมว่าเข้าท่าสุดละรสหม่าล่ามันก็ไม่ใช่แนวเนาะ แต่ก็อร่อยนะอร่อยคนละแบบแต่ผมชอบแบบธรรมดาธรรมดาก็แบบเนี้ย ธรรมดาซองมันก็จะเป็นรุ่นนี้เลยฮะซองแรก ที่ผมได้กินครั้งแรกนะฮะ <coughs> ก็ซองนี้แหละ เผ็ดเว้ยเริ่มร้อนละ นะผู้ชมคำโตโต คำโตโต เห็นไหม สีก็สดอยู่นะเข้าปากงับ เข้าไม่หมดนะผู้ชมนะ เข้าปากไม่หมด <coughs> มันร้อน ผมต้องกินให้หมดของจานนี้นะให้หมด5ซอง คุณซื้อมา5ซองแล้วมากินนะแค่5ซองก็อิ่มแล้ว เผ็ดป่ะ ผมจะไม่กินน้ำจะรอให้นี่หมดก่อนแล้วค่อยกินน้ำนะ <coughs> อร่อยเกิน เผ็ดครับผู้ชมนะเริ่มเผ็ดเผ็ดละแต่ไม่ค่อยเผ็ดเท่า45บาท <coughs> ซองใหญ่ แต่อันนี้ก็สร้างความเผ็ดได้อยู่นะฮะถ้าเส้นร้อนนะ บวกกับเส้นร้อนแล้วก็เครื่องปรุงเผ็ดๆมันก็เผ็ดมานิดหนึ่ง เหงื่อออกนะผู้ชมนะไม่เปิดพัดลมด้วยท้าทายกับความร้อน เผ็ดฮะผู้ชมนะ เหลือแค่นี้เอง ใกล้จะหมดแล้ว เหลืออีกนิดนึง ผมบอกแล้ว ห้าซองผมหมดแน่ อีกนิดเดียว อดทนไว้ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะ บ้านผมเลี้ยงไก่เยอะ นะฮะ โคตรอิ่ม ห้าซองอิ่มเลยนะ 10 ซองนี่คงกินไม่หมดอะ เนี่ยฮะ อร่อยเกินนะ มา คำสุดท้ายเข้าปาก นะฮะ เหลือแค่นิดเดียวเอง โอเค อร่อยครับผู้ชม เป็นไงบ้างกับการกินมาม่าเกาหลี ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ก็นะ ช่องนี้ก็กินไอ้พวกบะหมี่ลง YouTube นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะ ชอบก็กดติดตามด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะฮะ บ๊ายบายครับ